สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็คือเก้าครับผมอยู่กับพ่อควายน้องบีมเด้อครับผม มื้อนี้ มาแบบแปลกๆเด้อครับพี่น้อง <laughs> มีผู้จับควายให้พร้อมครับมื้อนี้เป็นน้องสายเนาะครับ
แม่นจ้า
ครับผมน้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ <laughs> มีตัวใดมานำเสนอนะครับผม
มื้อนี้มีแม่พร้อมผสมกับแม่ท้องจ้ามื้อนี้
โอ้แม่พร้อมผสม
จ้า
กับแม่ท้องนะครับผม
แม่นจ้า
มื้อนี้มี2ตัวนะครับ
จ้า
ครับเอามาเริ่มต้นกับไอ้แม่ที่หนึ่งเนาะครับ
จ้า
แม่ที่หนึ่งนี่เป็นแม่ใดครับนี่
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะเป็น
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
สถานะท้องว่างจ้ะ
โอ้แม่นี่คือแม่พร้อมผสมนะครับผม
แม่นจ้ะ
สถานะท้องว่าง
แม่นจ้ะ
ครับผมส่วนสูงเพิ่นหลายเป็นไดครับแม่นี่
ส่วนสูงเพิ่นอยู่134บวกลบจ้ะแม่นี่
ส่วนสูงอยู่134บวกลบนะครับพี่น้องครับผม134บวกลบนะครับ
จ้ะ
บัดนี้ราคานี่เปิดไว้หลายเป็นไดครับแม่นี่
ราคาเปิดไป59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
59,000เนาะครับผม
จ้ะ
อันนี้ไปแบบชัดเจนก่อนนะครับพี่น้องครับผมรายละเอียดชัดเจนก่อนนะครับเป็นแม่ท้องว่างพร้อมผสมนะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เปิดไว้
9,000 บาท
59,000 โอ้ครับพี่น้องราคาพี่ราคาน้องเลยครับผมนะครับราคาเกษตรกรนะครับผม
จ้ะ
ราคานี่รวมส่งให้เนาะครับผม
แม่นจ้ะราคาเปิดรวมส่งจ้ะ
ครับผมเข้าไปเบิ้งท้ายเบิ้งนะครับ จูงไปเบิ้งท้ายนะครับโอ้เพิ่นหิวหญ้าแห้งครับพี่น้องกินหญ้าเก่งแล้วครับ
กินยาเก่งจ้ะ
หญ้าดีๆครับพี่น้องเบิ้งท้ายเบิ้งหางเบิ้งนะครับผม กกหางใหญ่นะครับนมซีเต้านะครับผม
จ้ะ
นมซีเต้าโดยรวมเราบ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่
บ่มีตำหนิจ้ะหางบ่เล่าบ่ดอกจ้ะ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับผมนะครับหน้าตาครับไปเบิ้งหน้าตาครับแบบนี้พี่น้อง หน้าตาสวยเด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
แม่นจ้ะ
สีดอกเล้าเนาะครับเพิ่นเอิ้น
จ้ะมึงอ่องคอเพิ่นนะจ้ะนั่น
ครับผม อ่องคอนะครับ คอแข้งคอขาเบิ้งครับพี่น้องนะครับ กีบเล็บกีบเท่าดีเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอแข้งขอขาสวยนะครับ ลำโตยาวด้วยครับพี่น้องครับผมเหมาะสำหรับแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องว่างพร้อมผสมนะครับเปิดไว้ในราคา59,000นะครับส่วนสูงเพิ่นอยู่134บวกลบเนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับบัดนี้เข้าไปเบิ้งกับแม่ท้องนะครับบัดนี้
จ้ะ
แม่ท้องช้างอุดรเนาะครับแม่นี่
แม่นจ้ะแม่ท้อง
ท้องใน7 เดือนนี่คือรับประกันท้องนะครับ
แม่นจ้ะให้หมอมาตรวจให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับแม่ท้องช้างอุดรนะครับผมเพิ่นสูงไรปานใดครับแม่นี่
จ้ะ เพิ่นสูง130บวกลบจ้ะแม่นี่
สูง130บวกลบเนาะครับผมแต่ว่าอ่างยาวครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ อ่างยาวสูง
มีลูกมาแล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วโตนึงจ้ะ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวที่สองนี่อยู่ในท้องเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ถ่ากินน่องได้เลยเนาะครับนี่
จ้ะ
เบิ้งท้ายเบิ้งครับพี่น้อง ท้ายเพิ่นเริ่มลงแล้วนะครับ นมซีเต้าครับ หน้าตา เข้าไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ พี่น้อง หน้าตาหวานครับ
หน้าตาสวย
หน้าสวยครับผมนะครับ หน้าสวยครับพี่น้องครับ เบิ่งใบหู เบิ่งวงเขาเพิ่นครับพี่น้องนะครับ เอิกมะพร้าวใหญ่ครับแม่นี่ครับผมพี่น้อง เอิกมะพร้าวใหญ่ๆครับ เบิ่งเอาครับ เอิกมะพร้าวใหญ่ คอแข้งคอขา กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับ
จ้า ครับ บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีตำหนิแล้วครับผม บ่มีตำหนิครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 69,000 บาทจ้ะ
60,000 กับอีก 9,000 นะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผม ราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม ครับ ฝากติดตามนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักก็โทรมานะครับผม แม่นี่เปิดไว้ 59 นะครับ
69 จ้ะแม่นี่
โอ้ 69,000 เลยครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้ แม่นั้นยังเปิดไว้ไอ้
อันนั้น
59 เนาะครับผม แม่นี่เปิดไว้ 69,000 ด้วยครับ ตัวที่สอง
แม่นจ้ะ
ครับ ผู้ใดมักโทรมาเนาะครับผม
จ้ะ
ครับ อยู่คอกน้องบีมมือเก่านี่ครับ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า